ไปไปไป ไปเที่ยวปักใต้ ไปแลนั่งลุง
ท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมครับกันมาในช่วงสุดท้ายของรายการเป็นช่วงคุยกับผู้นำเมื่อที่เกินเอาไว้กับผู้นำวันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ที่ท่านผู้ชมทุกๆท่านผมเชื่อว่าถ้าได้ฟังแล้วก็คงจะได้มองเห็นลู่ทางของการที่จะให้บุตรหลานของท่านเนี้ยที่กำลัง <coughs> ศึกษาเราเรียนอยากจะได้รู้ทิศทางของการที่จะเอาอย่างไรดีนะครับบางคนบอกว่าเอ้าอยากจะให้ลูกหลานได้เรียนไปสาย วิชาการเอาไปกันนะครับบางคนว่าต้องการลูกหลานเรียนสายวิชาชีพก็เอาไปกันทีนี้วันนี้นะครับเราได้มีโอกาสเรียนเชิญครับท่าน ผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ครับท่านดร.สุนทร พลรงค์นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งท่านดร.เศรษฐพันธ์ สุกใส นะครับทางผู้บริหารและก็อาจารย์ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตแต่ว่าท่านดร.สุนทร พลรงค์นี่ครับดูแล ในภาคใต้ภาคซ่องนี่ครับในฝั่งอันดามันแถวนี้ครับดูแลนะครับทางเทคนิคทางอาชีวะก็ว่ากันไป เรื่องที่จะคุยกันในวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้าด้วยได้ถึงได้ย่างที่น่าจะเป็นสาระจากนั้นอยากให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนี่ย ฟังแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับท่านใดมีการบันทึกไว้บางจดไว้มันจะเป็นสาระประโยชน์กับท่านและก็ลูกหลานของท่านในอนาคตอันไม่ยาวมากนักนะครับ ข้อหยาดพูดกลางนะครับเพราะว่าคุยกับครูบาอาจารย์ต้องแรงกลางเดี๋ยวทุกเคียนไม่จะใจ <laughs> สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ก็คงจะขออนุญาตเข้าในประเด็นเลยครับในประเด็นตรงที่ว่าขณะนี้นะครับทาง <coughs> ในฐานะที่ท่านดร.สุนทร พลรงค์ครับผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้แล้วก็ เป็นผู้บริหารในอาชีวศึกษาภูเก็ตซึ่งนับวันนี้ต้องถือว่ามีบุคลากรที่จบจากที่นี่กำลังก้าวไปสู่ฐานอาชีพได้อย่างมี อนาคตและก็มีประสิทธิภาพด้วยนะครับอยากทราบว่าขณะนี้ความคืบหน้าความก้าวหน้าของการจัดการสถาบันอาชีวศึกษา นะครับทั้งในส่วนของภูเก็ตและก็ภาคใต้ทั้งระบบเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ คือความ เป็นสถาบันการอาชีวศึกษาเนี่ย ในภาคใต้เราเนี่ยก็จะมีด้วยกัน3สถาบันด้วยกันนะครับในฝั่งอันดามันเนี่ย เราก็เรียกว่าสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้2นะครับมีเลข2พ่วงท้ายอยู่ ซึ่ง ก็จะรวมเอาสถานศึกษาทั้งหมด7วิทยาลัย ใน5จังหวัดฝั่งอันดามันเนี่ย มาร่วมกันจัดการศึกษาเพื่อ ร่วมกัน ใช้ทรัพยากรทั้งทรัพยากรบุคคล ทั้งวัสดุครุภัณฑ์สิ่งก่อสร้างเนี่ยให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด
ครับ
ซึ่งการจัดการศึกษานั้นเนี่ย โดย พระราชบัญญัติหรือโดยกฎหมายแล้วเนี่ยจะต้องดูแลตั้งแต่ระดับปวช.ขึ้นมา ระดับปวส.จนกระทั่งระดับปริญญาตรีนะครับ หมายความว่า วิทยาลัยหรือสถานศึกษาใดในสังกัดที่มีความพร้อมสามารถจะเปิดรับ นักศึกษาในระดับปริญญาตรีได้ก็เปิดทำการสอน ซึ่งสถาบันของเราเนี่ยก็เปิดทำการสอนในระดับปริญญาตรีมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2556 นะครับปีนี้ก็นับเป็นรุ่นที่3นะครับเป็นรุ่นที่3แล้ว
ครับ อืม
ย้อนไปในปี 2556 เนี่ยเปิดได้2วิทยาลัยคือวิทยาลัยเทคนิคตรัง เปิดประเภทช่างอุตสาหกรรมนะเรียกว่าสาขาเทคโนโลยียานยนต์นะครับ
ครับ
ที่ภูเก็ตคือวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตก็เปิดในรุ่นนั้นเนี่ยเปิดสาขาการโรงแรม
ครับ
ซึ่งสอดคล้องกับบริบทและพื้นที่ของโรงแรม
อืม
นะครับ ต่อมาในปี
ครับ
2557 ก็ยังเปิดอยู่2สาขาเท่าเดิม
ครับ
นะครับพอมาปีนี้ ก็ได้มีความพร้อมเกิดขึ้นอีกหลายแห่ง นะครับก็มีทั้งการขยายไปยังสถานศึกษาอื่น
อืม
และก็เพิ่มสาขาวิชาขึ้นมานะครับก็คือ
ครับ
ที่วิทยาลัยเทคนิคกระบี่ซึ่งเป็นเครือข่ายเช่นกันก็จะเปิด2สาขาในปีการศึกษา
ครับ
2558 คือเทคโนโลยียานยนต์
อืม
กับสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับเพื่อรองรับความต้องการของคนในจังหวัดกระบี่และใกล้เคียง
ครับ ครับ
ส่วนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต
อืม
ก็มีอีกสาขาหนึ่งที่เป็นความต้องการของสถานประกอบการและเป็นความต้องการของผู้เรียน
ครับ
ตลอดจนเป็นความต้องการของพื้นที่ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับก็คือสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ
อืม
ในวันนี้ก็ได้ มาพร้อมกับดร.เศรษฐาพันธ์ซึ่งจะเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตร
ครับ ครับ
ในสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศที่จะมาเล่าให้ท่านผู้ฟัง
ครับ
ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับทราบว่าการจัดการศึกษาที่เรียกว่าเทคโนโลยีบัณฑิตหรือสายปฏิบัติการของสถาบันการอาชีวศึกษาของเราเนี่ย
ครับ
มีลักษณะอย่างไรครับ
ครับ ก่อนอื่นครับท่านผอ.ครับ ที่กระบี่นี่ที่เมื่อกี้ท่านกรุณาได้แจ้งให้ทราบว่าปีนี้เป็นปีแรกใช่ไหมครับปีแรกครับที่เปิดก็ถือว่าจังหวัดกระบี่ก็ได้มีโอกาสให้ลูกหลานไม่ต้องไปไกลเรียนที่อาชีวะ
เป็นปีแรกครับเป็นปีแรก
ที่เทคนิคที่กระบี่นะครับก็ดี ทีนี้ในส่วนของรายละเอียดนะครับของหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตก็ดังที่ท่านดร.สุนทร พลรงค์ ได้ปูทางเอาไว้ว่า ดร.เศรษฐาพันธ์เนี่ยครับเป็นอาจารย์ที่ ดูแลหรือว่าเป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ในหลักสูตรนี้นะครับ มันมีหลักอย่างไรบ้างครับ
ก่อนอื่นต้องเริ่มต้นตั้งแต่การพัฒนาหลักสูตรเลยนะครับเพื่อให้เห็นถึงขบวนการแต่ละขั้นตอนเพื่อได้มาซึ่งการที่เราจะเปิดสอนหลักสูตรให้กับบุคคลในท้องถิ่นที่สอดคล้องกับความต้องการท้องถิ่นเนี่ยเรามีขบวนการทำที่เป็นขั้นตอนที่ผ่านสภาสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้
ครับครับ ครับ อืม ครับ ครับครับ
2ก็คือประเด็นแรกเลยที่ทำไมจะต้องมีการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต
อืม
นะครับเราต้องวงเล็บว่าต่อเนื่อง
ครับ
คือเน้นรับเด็กปวส
ครับ
ก็คือ1เพื่อ แก้ปัญหายอดเด็กที่การจัดการอาชีวศึกษาเนี่ย ได้ลดลงเนื่องจากระบบการศึกษาในสังคมไทยหรือประเทศไทยเนี่ยได้เปลี่ยนขบวนการคือจะต้องรับเด็ก4ปีถูกไหมครับ
อืม ครับ
มหาลัยราชภัฏภูเก็ตหรือว่ามหาลัยราชภัฏทั่วไปหรือสถาบันราชมงคลหรือมหาลัยทั่วประเทศเนี่ยเขาจะพยายามปรับหลักสูตรของเขาเป็นหลักสูตร4ปี
อืม ครับ ครับ
ซึ่งแน่นอนครับการที่มีหลักสูตร4ปีเกิดขึ้นเนี่ยนักเรียนนักศึกษาของอาชีวศึกษาเนี่ย ที่ผลิตในระดับปวสเนี่ยการจะไปเรียนต่อหลักสูตรปริญญาตรีตาม
โอ้ครับ
ความใฝ่ฝันของผู้ปกครองเนี่ย
ครับ ครับ
มันทำให้เขาเสียโอกาส
อืม
และก็ต้องสูญเสียเวลาบางส่วนไป
ครับ
นี่คือเป็นอีกปัจจัยและเหตุผลหนึ่งที่ทำไม
อืมอืม ครับ
สถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้2ภายใต้การดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวะเนี่ย
ครับ
ได้พัฒนาหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตแบบต่อเนื่องขึ้นมา
อืม
เมื่อตอบโจทย์ตรงนั้นได้แล้วเนี่ยการที่จะให้ท้องถิ่นหรือพื้นที่แต่ละพื้นที่เปิดได้เนี่ย
ครับ
ก็ต้องศึกษาถึงความต้องการของพื้นที่
ครับ
โดยสถาบันการอาชีวะภาคใต้2ภายใต้การดูแลของดร.สุนทร พลรงค์นะครับ
ครับ
ดูแลทั้งหมด5จังหวัดฝั่งภาคใต้ฝั่งอันดามันซึ่งมีวิทยาลัยในสังกัดนี้7สถาบัน
โอ้ ครับ อืม
ซึ่งเป็นวิทยาลัยที่มีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยเทคนิคตรังนะครับ การอาชีพตรังเทคนิคกระบี่
ครับ
เทคนิคภูเก็ตวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตเทคนิคระนองและก็เทคนิคพังงารวมแล้ว7สถาบันเนี่ยรวมกันเป็น1สถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้2 ทีนี้เริ่มต้นก็คือศึกษาความสอดคล้องของพื้นที่ก่อน
ครับ ครับ ครับ
พื้นที่ในฝั่งอันดามันแน่นอนครับการท่องเที่ยวการโรงแรมซึ่งเราเปิดมาแล้ว
อืม
ทีนี้อีกสาขาหนึ่งที่จะมาตอบโจทย์ตรงนั้นได้คือสาขาทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ
ครับ
เราจะเอาเทคโนโลยีสารสนเทศนี้มาดำเนินการทางด้านธุรกิจการท่องเที่ยวธุรกิจโรงแรมเพื่อให้สนองความต้องการของคนในพื้นที่ให้ได้มากที่สุด
ครับ ครับ ครับ
อีกลักษณะหนึ่งที่สถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ได้กำหนดไว้ว่าการที่เราจะเปิดหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตต่อเนื่องได้เนี่ยเราต้องเปิดรูปแบบทวิภาคี
อืม
การเปิดรูปแบบทวิภาคีคือเด็กที่มาเรียนเนี่ยจะต้องมีงานทำเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยหลักสูตรของเราจึงเปิดการเรียนการสอนในช่วงวันเสาร์อาทิตย์
ครับ ครับ อืม
เพื่อเปิดให้โอกาสให้กับคนที่มีงานทำหรือนักเรียนที่จบใหม่แล้วเขาจบปวสมีโอกาสหางานทำเขาก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยได้
ครับ ครับ ครับ
ลักษณะต่อมาคือเรามีเครือข่ายทวิภาคี
ครับ
เราได้ทำความร่วมมือกับสถานประกอบการ ใน พื้นที่เนี่ยครับภาคใต้ฝั่งอันดามันโดยเฉพาะเขตพื้นที่ภูเก็ตเนี่ย
ครับ
แล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่า 15 แห่งนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังคำนึงถึงสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพว่าการที่เราจะพัฒนาเด็กทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพของที่กำหนดอาชีพต่อไปที่จะเป็นกฤษฎีกาเพื่อกำหนดว่าเด็กแต่ละคนเนี่ย ทำอะไรบ้างมีขั้นเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยเราก็ได้พิจารณาถึงจุดนั้นด้วย
ครับ อืม
สิ่งเหล่านี้ครับเป็นที่มาในการพัฒนาหลักสูตรและที่สำคัญที่สุดในยุคปัจจุบันคือยุคของ digital economy
อืมอืม
ที่การนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยเพราะฉะนั้นการที่เราจะพัฒนาเด็กสาขานี้เราตอบโจทย์สังคมเราตอบโจทย์ประเทศและเด็กของเราเนี่ย เราต้องการที่จะ เป็นหนึ่งใน AEC ให้ได้
อืม
นะครับ
ครับ
ทีนี้ เมื่อขบวนการมาถึงเนี่ยเรามีการ MOU การจัดการศึกษาเราไม่ได้ เป็นแพ็กเกจแล้วให้เด็กทานนะครับเรามองถึงสถานประกอบการอื่นด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราจะพัฒนาเด็กเรามองสถานประกอบการเนี่ยรายวิชาที่เรานำมาจัดการเรียนการสอนนี้เราก็คำนึงถึงสถานประกอบการให้เขามาพิจารณาด้วยในส่วนตรงนี้
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับ
แสดงว่าหลักสูตรที่เปิดเนี่ยครับทั้ง7สถาบันนะฮะในฝั่งอันดามันเนี่ยท่านดร.สุนทรครับหมายถึงว่า เราจะต้องคำนึงถึงตลาดเป็นสำคัญ
ใช่
ใช่ครับ
ตลาดเป็นสำคัญนั่นหมายถึงว่าการที่จะดึงตลาดมาเป็นทวิภาคีกับเราก็คือสถานประกอบการทั้งหลายทั้งปวงเลยครับ
ครับ
มาร่วมเป็นภาคีกับเราทีนี้ ในส่วนนี้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ มันเป็นการลดภาวะความเคว้งคว้างของนักศึกษาที่จบปวส คือมีหลักประกันนะครับท่านครับ
ครับ
ทีนี้ตอนนั้นปัญหาว่าเมื่อจบแล้วเนี่ยครับความสมบูรณ์ในคุณวุฒิที่จะออกไปสู่ตลาดอย่างเต็มตัวมากขึ้นนะครับตอนนี้ มันมีบางกระแสว่าตอนนี้สถาบันอาชีวะ ก้าวกระโดดเกินไปไหมแล้วก็ทำให้คุณวุฒิที่ได้ไปหรือว่าอาจจะมีวิทยาฐานะที่ยังไม่ได้รับการรับรองตรงนี้พอจะยืนยันยังไงได้บ้างครับ
คือ หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตเนี่ยนะครับ โดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยหลายแห่ง
ครับ
เขาเปิดทำการเรียนการสอนมาหลายสิบปีแล้วนะครับ
อืม
ก็คือพูดง่ายๆว่าการที่ หน่วยงานใดจะไปเปิดหลักสูตรระดับปริญญาตรีขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็ต้องถูก สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาเนี่ยเป็นผู้กลั่นกรองอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
เพราะนั้นเขาก็จะไปเปิดดู ในสารบบของหลักสูตรว่า ถ้าหลักสูตรของอาชีวศึกษาซึ่งเน้นปฏิบัติเป็นสำคัญเนี่ยนะครับเรียนครึ่งหนึ่งปฏิบัติต้องเก่งต้องเรียนครึ่งหลักสูตร
ครับ ครับ
เขาก็ไปดูพอดูแล้วเขาก็ ตรงกันว่าให้ใช้หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต
ครับ
แล้วก็ยังไม่พอวงเล็บในกฎหมายในพระราชกฤษฎีกาว่าสายปฏิบัติการเพื่อไม่ให้หลงทางเพื่อแยกกันให้ออกว่า
ครับ อืม
เหมือนที่คุณอำนวยพูดตะเกียตอนเข้าสู่รายการว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ปกครองก็ยังส่งเสริมให้ลูกหลานไปเรียนสายวิชาการ
อืม
ซึ่งพัฒนาในเรื่อง EQ พัฒนาในเรื่องของสติปัญญาค่อนข้างมาก
ครับ
แต่ว่าไม่ได้พัฒนาในเรื่องของทักษะในเรื่องฝีมือในเรื่องของการปฏิบัติงาน
ครับ
โดยแท้จริง เพราะฉะนั้นพอสถาบันการอาชีวศึกษาเปิดเนี่ยหรือได้รับการอนุมัติให้เปิดก็จะต้องเปิด สาขาวิชาหรือลักษณะการเรียนการสอนที่แตกต่างจากสายวิชาการจะไม่ซ้ำซ้อนกันเพื่อเป็นทางเลือกให้ผู้ปกครองและนักเรียนนักศึกษาที่จะเลือก
ครับ ครับ อืมครับ
แล้ว ปัจจุบันสำนักงานกพ.รับรองเรียบร้อย
ครับโอ้
สำนักงานกคศ สำนักงานคณะกรรมการ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารับรองเรียบร้อยแปลว่าไปสอบเป็นข้าราชการพลเรือนก็ได้
ครับ โอ้
ไปสอบเป็นครูก็ได้
ครับ
นะครับรับรองหมดแล้วนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ขอ รับประกัน
ครับ
แล้วก็ หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ใช้กันมานานเพียงแต่ว่า
ครับ
ไม่ได้แพร่หลายเหมือนวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตแพทยศาสตร์บัณฑิตเภสัชศาสตร์บัณฑิตนะครับ
อืมอืม ครับ
มีอยู่ในสารระบบของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษามานานแล้วครับ
ครับ ครับ ก็แสดงว่าอันนี้ผมพอดีได้รับทราบจากท่านดรเศรษฐ์ด้วยท่านดรสุนทรด้วยว่า กว่าจะ เกิดหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตขึ้นมาเนี่ย พูดง่ายๆว่าต้องเคี่ยวต้องกวนต้องเคี่ยวกันอย่างเต็มที่เลยนะครับเหน็ดเหนื่อยพอสมควร แทบถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็เรียกแทบลากเลือดนะครับกว่าจะออกมาตรงนี้ได้ก็ตั้งนี้ก็คือต้องการที่จะ ที่ท่านดรเศรษฐ์บอกว่าตอบโจทย์สังคมที่สำคัญก็คือเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับการดำรงวิชาชีพของบุคลากรในสังคมให้มันเกิดความเป็นจริงขึ้นมาให้ได้ไม่ใช่ว่าคนเรียนมาจบมาอีกอย่างหนึ่งไปทำอีกอย่างอย่างนี้ครับครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้เราจะเริ่มรับสมัคร เมื่อไหร่ครับ
อาจารย์นี่
ขณะนี้เนี่ยต้องพูดภาพรวมของสถาบันก่อนนะครับ
ครับ
สถาบันการอาชีวศึกษานี้ได้เปิดรับทุกสาขา
อืม
นะครับก็คือสาขาเทคโนโลยียานยนต์ซึ่งเปิดสอนที่วิทยาลัยเทคนิคตรังและเทคนิคกระบี่
ครับ ครับ
สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจเปิดสอนที่วิทยาลัยเทคนิคกระบี่
ครับ
และก็สาขาการโรงแรมและสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ
ครับ
เปิดสอนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่
ครับ
29 พฤษภาคม
ครับ
นะครับ
ครับ
2558 นี้นี่คือตอนนี้เราเปิดรับสมัครแล้ว
รับสมัครแล้ว
แล้วก็มีเด็กมาสมัครแล้วนะครับ
ครับ
เอาคุณสมบัตินี่
มีเด็กมา นะครับทีนี้ในคุณสมบัติ
ครับ
ในสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยนะครับก็ หลักเลยเนี่ยเราจะรับนักเรียนนักศึกษาที่จบปวส
ครับ
ในสาขาทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ
อืม
คอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับและก็เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์หรือสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับหรือว่าที่ล่าสุดมาก็มีสาขาทางด้านการสื่อสารของทหารมา
อืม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 
ก็ได้นะครับในสาขานี้ นอกจากนั้นแล้วเรา ที่บอกครับว่าเด็กของเราบางคนนี่เขาจะเป็นนักศึกษาที่จบแล้วทำงานเลย
ครับ
เราก็ยังเปิดกว้างให้กับบุคคลทั่วไป
อืม
นะครับ
ครับ
ที่จบปวส
ครับ
นะครับในสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศคอมพิวเตอร์ธุรกิจหรือเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์หรือ
ครับ
ในสาขาที่เกี่ยวข้องและที่สำคัญไปกว่านั้นเราก็ยังเปิดให้บุคคลทั่วไปที่ทำงานนะครับอาจจะจบไม่ตรงสาขาเหล่านั้นแต่ ทำงานในสาขาที่เกี่ยวข้องหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศหรือคอมพิวเตอร์อีกด้วยครับ
ดูว่าทิศทางน่าจะไปกันได้
นี่ นะครับ
อ๋อครับ
ก็คือเรารับมาเนี่ยเราก็ต้องการคุณภาพและจบออกไปนี่คุณคือผลผลิตหรือเอาคำที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตภายใต้สถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้2นี้ประทับตราว่าผ่านนะครับ
ครับอย่างน้อยก็มีความภาคภูมิใจ
บอกสถานที่บอกเบอร์โทรศัพท์
ครับ
สำหรับสถานที่รับสมัครนะครับก็คือวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตนะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในการติดต่อในการรับสมัครก็คือ
ครับ
076 214 818 แล้วก็
ครับ
กดเบอร์ต่อก็คือ512ครับผม
ครับครับ อันนี้หมายถึงว่าที่เดียวได้ทุกสถาบันหรือว่าต้องแต่ละสถาบัน
ได้หมดครับ
ได้หมดครับได้
ได้หมดเลยอ๋อ
ได้หมด
หมดครับได้หมด
ครับ ท่านที่เป็นบุคลากรที่จะต้องการจะเรียนที่กระบี่ก็สมัครที่นี่ได้อ๋อครับครับแสดงว่าระนองตรังกระบี่ก็สมัครพังงาสมัครที่นี่ได้ด้วยนะครับครับทีนี้มันมีอยู่อันนึงครับท่านดร.สุนทร
ได้ครับ ครับครับ
พลรงค์ครับ เกี่ยวกับเรื่องของตอนนี้มันมีโครงการที่กำลังจะพูดถึงกันอยู่ก็ถือว่าเป็นโครงการที่สำคัญมากครับก็โครงการ PKUC Junior Master Chef นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นตัวโชว์เลยไหมครับ
เป็ นโครงการที่เราต้องการที่จะพัฒนา เยาวชนอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ ครับ
โดยผมนำเรียนอย่างนี้ว่าโดยภารกิจของวิทยาลัยเนี่ยวิทยาลัยมีหน้าที่หลักในการจัดการศึกษา แต่ว่าในการ ให้บริการชุมชนก็ดีในการบริการวิชาชีพ
ครับ
ให้กับ หน่วยงานต่างๆหรือประชาชนในกลุ่มต่างๆก็ถือว่าเป็นพันธกิจที่สำคัญที่เราจะละทิ้งไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ อืม
เพราะนั้น วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตก็จะได้รับงบประมาณจากองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นอบจ.ภูเก็ตไม่ว่าจะเป็น
ครับ
จังหวัดภูเก็ตก็ดี
ครับ
เมื่อได้งบประมาณมาเราก็จะมีเป้าหมายตรงกันว่าเราต้องการพัฒนากำลังคนจะเป็นกลุ่มใดก็ตามเพื่อ
ครับ
ตอบสนองอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในบ้านเรา
ครับอืม
นะครับผมก็เลยคุยกับ สมาคมพ่อครัวไทยภูเก็ตหรือสมาคมเชฟภูเก็ตนี่นะครับ
ครับ ครับ
ผู้ประกอบการอาหารนั่นเอง ว่าทำอย่างไร ผมเล็งเห็นว่า ในแต่ละปีเนี่ยนักเรียนม.3 ที่มาสมัครเข้าเรียนเฉพาะสาขาอาหารนี่เยอะมาก
ครับ
เยอะที่สุดในประเทศไทยการันตีเลยว่าเยอะที่สุดในประเทศไทย เพราะผู้ปกครองมองว่าถ้าเรียนแล้วจบไปต้องไปเป็นเชฟให้ได้
ครับครับ
ผมก็เลยคุยกับ สมาคมเชฟบอกเอาเลย อาจารย์ เราจัดอบรมตั้งแต่เด็กเลยโดยใช้สโลแกนเที่ยวนี้ว่าเชฟสร้างได้แล้วต้องสร้างตั้งแต่เด็กครับ
ครับ
เราจะจัดอบรมให้ฟรี
อ๋อครับ
รับเด็กชายก็ได้เด็กผู้หญิงก็ได้อายุตั้งแต่10ถึง15
ครับ
ปี
ครับ
อบรม5 วันกินอยู่ที่นั่นพร้อม
ครับ
ทำเหมือนในทีวีเลย
ครับ
ให้เรียนรู้หลักการประกอบอาหาร ไปซื้อวัตถุดิบอาหารไปเลือกซื้อผักซื้อปลาซื้อกุ้ง
ครับ
แล้วมาประกอบอาหารสุดท้ายวันสุดท้ายแข่งกันครับให้ผู้ปกครองมาเชียร์
ครับ อืม
ได้โล่ได้รางวัล
ครับ
ฟรีทุกอย่างครับรับสมัครแล้วเช่นกันขณะนี้สมัครแล้ว10 กว่าคน
โอ้
เรารับ25 คนฟรีหมดทุกอย่าง
ครับ ครับ
อายุ 10 ถึง 15 ปีเราเรียกว่า Junior Master Chef
ครับ
เอาเชฟดังๆของภูเก็ตมาสอนมา train กันเลย
ครับ
นะครับ อบรมที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต
โอ้ดีครับดีโครงการนี้ดีมาก
ครับเพื่อพัฒนาเด็กไปสู่เชฟในวันข้างหน้าครับเชฟกระทะเหล็กเชฟมืออาชีพก็ว่ากันไป
ครับ ครับ เอา
ครับผม
ครับก็หมายถึงว่าอันนี้เป็นลักษณะของเชิงโครงการ
ใช่ครับ
ครับที่ไม่ได้อยู่ในคล้ายๆว่าคือหลักสูตรมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นกรณีพิเศษว่าเป็นโครงการที่ต้องการจะดึงเยาวชนตัวเล็กๆมาเรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหมือนกับที่ประเทศจีนเวลาเขาจะฝึกกายกรรมไม่มีชื่อเสียงของโลกเขาฝึกแต่เด็ก
ใช่ครับใช่
ครับ
ๆครับ แต่เสียดายครับมาถึงช่วงท้ายๆของรายการนะครับอยากจะให้ท่านได้ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ โอกาสหน้าถ้าคงจะได้คุยกันอีกเพราะต้องคุยอีกเยอะครับในหลักสูตรใหม่นี้ด้วยแล้วก็อีกหลายๆเรื่องครับเชิญท่านผอ.ครับ
ครับ ก็ต้อง กราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เป็นโอกาสดีที่ ผมผู้อำนวยการแล้วก็ดร.เศรษฐาพันธ์ คณาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศได้มาออกรายการกับคุณอำนวยคุ้มบ้านนะครับ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ว่า โลกณปัจจุบันนะครับกระแสปัจจุบันเนี่ยการทำงานเนี่ยมุ่งมาที่อาชีวศึกษา เกือบ 100% นะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนายกรัฐมนตรีก็ดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ดีหรือองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยก็ฟันธงหมดเลยว่าประเทศจะพัฒนาได้เนี่ย ต้องมา จัดการศึกษาอาชีวะให้เข้มแข็งให้มีประสิทธิภาพคนออกไปก็จะออกไปพัฒนาประเทศเพราะคนกลุ่มใหญ่ ที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติพัฒนาประเทศต้องไปจากคนที่เรียนจากสายอาชีวะส่วนคนที่เรียนจากสายวิชาการนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นมันสมองที่จะเป็นที่ปรึกษาที่จะเป็นคนคิดคนวางแผนนั้นก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งแต่ว่าปัจจุบันนั้นต้องการไม่มากนักเพราะนั้นถ้ากระแสผู้ปกครองยัง ทุ่มเทส่งเสริมให้ลูกไปเรียนสายวิชาการมากปัญหาตามมาก็คือปัญหาการว่างงาน
ครับ
ของเด็กและเยาวชนไทยนะครับเพราะนั้นก็เชิญชวนให้ผู้ปกครองได้หันมาสนใจ
ครับ
ได้หันมาศึกษาข้อเท็จจริงว่าปัจจุบันเนี่ยโลกอาชีพเนี่ย หันมาทางอาชีวศึกษาหมดแล้วและอาชีวศึกษานั้นเนี่ย ในอนาคตการจ้างงานค่าตอบแทนทั้งหลายขึ้นอยู่กับฝีมือและสมรรถนะของลูกหลานท่าน จบปริญญาตรีเท่ากันแต่ว่าสมรรถนะสูงกว่าได้ค่าตอบแทนสูงกว่าตะกี้ดร.เศรษฐพันธ์พูดแล้วมีสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพที่จะเป็นสถาบันทดสอบและรับรองว่าคุณเนี่ยมีสมรรถนะอยู่ในระดับใด
ครับ
แล้วก็สามารถไปถึงระดับอาเซียนได้ด้วยครับก็ขอฝากผู้ปกครองแล้วก็ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านไว้ครับขอบคุณครับ
ครับ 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 ท่านดร.เศรษฐพันธ์ครับย้ำเรื่องของการรับสมัครนิดนึงครับย้ำ
ได้ครับ ก็เรียนท่านผู้ชมนะครับรายการทีวี8ใช่ไหมครับไอเดียทีวี8ทุกคนอีกครั้งนะครับว่าสถาบันการอาชีวะภาคใต้2นะครับเปิดรับสมัคร
ครับครับ ครับ
นักศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับในปีการศึกษา 2558 ตั้งแต่บัดนี้นะครับ
ครับ
ใน ถึงวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับในสาขาวิชาเทคโนโลยียานยนต์นะครับสาขาการโรงแรมคอมพิวเตอร์ธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ
ครับ อืม ครับ
นะครับนักศึกษาที่เรียน ทางด้านเทคโนโลยี บัณฑิตนะครับทางด้านสายอาชีพนี้รับรองว่าเป็นนักศึกษาที่สามารถมีสมรรถนะทำงานได้จริงนะครับสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานแน่นอนครับ
ครับ
ขอฝาก
ครับขอเบอร์โทรครับเบอร์โทรอีกครั้งครับเบอร์โทร
ไว้อีกครั้งครับผม สำหรับเบอร์โทรนะครับในการติดต่อนะครับขึ้นทางหน้าจออยู่แล้วนะครับ076 214 818นะครับต่อ512นะครับ
ครับ
เพื่อที่จะไปติดต่อขอรายละเอียดหรือว่าเข้าไปรับสมัครรายละเอียดต่างๆนะครับ
เอาเบอร์ของอาจารย์ เบอร์อาจารย์
หรือว่าจะติดต่อตรงเบอร์ผมเลยก็ได้นะครับ089
ครับ
875 8829 อีกครั้งนะครับ089 875 8829 ครับผม
ครับครับ อ่ะก็วันนี้ถือว่าได้ สาระอันเป็นประโยชน์ต่อการสร้างนักวิชาชีพกับสถาบัน การอาชีวศึกษาภาคใต้นะครับ2ซึ่งภายใต้การบริหารจัดการโดยท่านดร.สุนทร พลรงค์นะครับท่านผู้อำนวยการ แล้วก็ในส่วนของหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต ก็เนี่ยปรึกษาได้ครับอาจารย์เศรษฐาพันธ์สุขใสนะครับ ทั้งหมดนี้ เป็นทางที่จะ ปูให้ท่านเดินให้ลูกหลานท่านเดิน อยู่ที่ท่านและลูกหลานท่าน จะลงไปเดินหรือไม่หรือจะนั่งคอยดูเฉยๆ เลือกดูกันแล้วกันครับ โอกาสทางสังคมมันเปิด แต่อยู่ที่ว่าโอกาสของท่านจะเปิดให้ตัวเองหรือไม่ ใช้ความคิดและจิตใจพิจารณาดูนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณแม่
วันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการแหลงข่าวรอบเกาะช่วงคุยกับผู้นำช่วงสุดท้ายสาระประโยชน์นี้มอบให้กับทุกท่านนะครับถ้าถูกใจก็มอบให้ไม่ถูกใจก็กราบขอโทษครับขออภัยพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้เราทั้งหมดลาเป็นเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ
ไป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  ไปเตี๋ยวปักใต้ ไปแลนั่งลุง ไปแลโนรากินแกงไตปลา ไปกินสตอ ลองแลข้าวยำกินน้ำหมูตู ไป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  ไปเตี๋ยวปักใต้ ไปแลนั่งลุง ไปแลโนรากินแกงไตปลา ไปกิน